คลิปนี้เรามาดู ต้นปาล์มชนิดหนึ่งก็คือต้นลานนะครับ ต้นลานนี่เป็นปาล์มชนิดหนึ่งที่ ลูกกินได้ ใบใช้ เป็น ทำเป็นมุงหลังคาได้หรือทำคัมภีร์ใบลานได้ ตรงนี้เป็นต้นลานขนาดใหญ่นะครับอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูผาม่านจังหวัด ขอนแก่นนะครับมาดูนะครับ นี่สมัยโบราณมีคำว่ามือเท่าใบลานนะครับนี่ฮะ นี่ถ้าใครทำบาปไปก็มือเท่าใบลานเนี่ยตัวนี้ใหญ่มาก มาดูนะครับก็เป็นปาล์มชนิดหนึ่ง ซึ่ง มันจะมีเยอะ หลายๆที่ที่ผมเห็นก็คือที่ อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับปราจีนบุรี อยู่ที่ลพบุรีก็มีแถวทางวังม่วงนะครับ นี่แหละครับ ใบจะถูกแมลงกินกัดกินนิดหน่อยนะครับตรงนี้ ใหญ่มากนะครับ แต่ละใบนี้สูง ห้าถึงสิบ เมตรนะครับแล้วแต่ นี่แหละครับ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ทางหลวงชุมแพ เลยนะครับ ดูกันนะครับโอ้ เป็นดงครับที่นี่ ลานถ้ามันมี การแพร่กระจายมันก็จะเกิดเป็นกลุ่มๆนะครับ นี่ครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ อันนี้หน้าอุทยาน แห่งชาติภูผาม่าน กรมอุทยาน แห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชภูผาม่านนี่ก็ จังหวัดขอนแก่นนะครับ มาดูครับ เนี่ยไผ่ลานต้นลาน ข้างในก็น่าจะมีเยอะครับ ใบ ดูนะครับ ต้นลานอยู่ธรรมชาติต้นใหญ่มากครับ นี่ครับ นี่คือต้นเล็กนะครับใบลานต้นเล็ก แล้วต้นใหญ่นะครับ ปาล์มเลยครับ เป็นปาล์มชนิดหนึ่งครับคล้ายๆปาล์มน้ำมันแต่ไม่ใช่นะครับ ใบใหญ่กว่าต้นใหญ่กว่า นั่นคือดงนะครับ ดงใบลานต้นลานนะครับ นั่นแหละครับ อยู่ใต้ต้นสัก นี่ครับ นี่ครับนี่ต้นลาน ปาล์มที่ปาล์มที่ผลทานได้นะครับพอมันออกผลต้นมันก็จะตายนะครับ ใบก็ทำเป็นเครื่องจักสานหรือเขียนใบลานหรือทำ มุงหลังคาได้นะครับ มาดูต้นเล็กนะครับที่แทรกอยู่ในป่า ของต้นลานนะครับ นู่นนะครับ โอเคนะครับสำหรับต้นลานปาล์ม พื้นเมืองของไทยนะครับ ต้นใหญ่ที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับ